ตอนนี้ผมก็อยู่กับทางคุณชานนท์คณินพัฒนาพิมพ์นะครับ ประธานกรรมการบริษัท แซ่แปดแปดแปดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอัน
ครับ อยากให้ท่านประธาน
มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
<laughs> อยากให้ท่านประธานเล่าที่มาที่ไปหน่อยครับ ว่าแซ่แปดแปดแปดเนี่ยจุดเริ่มต้น ขับเคลื่อนด้วยสินค้าเนี่ยเป็นตัวไหนครับ
ก็สินค้าของแซฟแปดแปดดีทุกตัวครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าคนเราเกิดมาเนี่ยผมเห็นว่ามันต้องต่อสู้กับความเสื่อมนะครับ
อืม
เพราะว่าเราก็คิดว่าอะไรที่มันต่อสู้กับความเสื่อมได้ดีผมก็หามาเยอะหลายตัวครับแต่ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดหรือว่าเป็นตัวที่ขายได้ดีที่สุดแรงสุดของบริษัทแซฟแปดแปดแปดก็คือ
ครับ
งาดำครับ
อื
งาดำครับงาดำเนี่ยเป็นผลิตผลของบริษัทเองครับ
ม ครับ
ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบบริษัทไหน
อืม
ครับเป็นสูตรเฉพาะของเราที่เราคิดกันขึ้นมาเอง
ครับ
นะครับผมไปเอาสูตรมาจากไหนผมอ่านหนังสือเยอะครับ
อืม
นะปีนี้ผมก็อายุหกสิบเศษแล้วนะครับ
ครับ
ผมอ่านหนังสือแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผมก็สอนว่ากินงาดำที่ลูกกินงาดำแล้วมันจะดีทำให้กระดูกแข็งแรงอะไรต่ออะไรแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ทีนี้พอแล้วผมไปอ่านหนังสือไปเจอครับว่า ธัญพืชหรือว่าราชาของหรือราชินีของพืชทั้งหมด
ครับ
งาดำดีที่สุด
อืม
นะครับทีนี้งาดำดีที่สุด ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าดีมากดีน้อยผมก็เอางาดำเนี่ยครับไปสกัดเย็น
อือฮึ
นะครับพอไปสกัดเย็นแล้วผมก็เอาไปให้คนป่วยได้ลองทานเยอะมากๆครับ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเราดูที่ผลลัพธ์ครับคุณอั๋นมันดีขึ้นมากๆเลยครับอย่าง
อืม ครับ อะฮะ
หลายเคสมากที่เขาออกอากาศไปครับเป็นเรื่องจริงครับ
ครับ อย่าง อย่างยังไงยกตัวอย่างครับ ที่ ที่เราไป
บางคน
ทานผลิตภัณฑ์แล้วดีขึ้นเนี่ยครับ
บางคนแม้กระทั่งคนใกล้ชิดผมเนี่ยครับ
ครับ
ขนาดว่าอย่างตอนนี้ล่าสุดเนี่ยครับคุณหมอให้ตัดขาทิ้งครับ
ให้ตัดขาเป็นอะไรครับ
ใช่ครับ เป็นเบาหวานแล้วเป็นแผลครับ
อ๋อ เป็นแผลเบาหวาน
หมอใช่ครับให้ตัดขาทิ้งผมก็บอกว่าตัดจริงๆเหรอเขาบอกจริงผมบอกว่าลองเอางาดำไปทานดูแล้วก็เอาไปทา
ครับ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อย
กินด้วยทาด้วย
กินด้วยทาด้วยครับแล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยครับผมจะทานก่อนนอนสิบเม็ด
แล้ว แล้ว โทษนะครับ ทานเยอะขนาดนั้นมันไม่มีผลอะไรมั่งเหรอครับ
ไม่มีเลยครับคุณอั๋นผมถามคุณอั๋นนิดหนึ่งว่าคุณอั๋นเกิดมาเนี่ย เกิดมาเลยนะครับเวลาคุณอั๋นจะทอดปลาเนี่ยคุณอั๋นใช้อะไรทอดครับ
น้ำมัน
ใช่ น้ำมันหมูน้ำมันพืชน้ำมันปาล์ม
ครับ ครับ อา
ทำไมคนกินกันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่นี่น้ำมันงาดำนะ
อา
งาดำมันเป็นธัญพืชมันเป็นราชินีและราชัน
อืม ครับ
สุดยอดแล้วครับงาดำผมว่าผมถามคุณอั๋นง่ายๆเอางี้ดีกว่าครับ
ครับ
สมมุติที่นี่คุณอั๋นสัมภาษณ์ผมที่ห้างอิมพีเรียล
ครับ
ข้างล่างร้านอิมพีเรียลเนี่ยมีร้านขายข้าวแกงอยู่ทั้งหมดสิบร้าน
ครับ
แล้วมันเป็นพวกกันทั้งหมด
อา
ผมจะพูดได้ไหมว่าร้านนู้นอร่อยร้านนี้อร่อยร้านนั้นอร่อยผมพูดไม่ได้
อา
มีอย่างเดียวคือไปทานกันเองแล้วก็รู้ผลลัพธ์ใช่คุณจะรู้เองว่าอันไหนอร่อย
แล้วตัดสินใจเอง อ
อันไหนมันืดี
มอา
อ่าเหมือนงาดำผมครับคุณไม่ต้องซื้อไปเยอะหรอกครับซื้อไปแค่กล่องเดียว
ครับ อือฮึ
แล้วคุณทานดูผมมั่นใจนะครับว่างาดำเรามันยังมีลึกซึ้งมากกว่านั้นเพราะเราคัดงาด้วยครับ งาเราเป็นงาออร์แกนิก
อืม ครับ
ครับซึ่งไม่ใช่เอาอย่างเราไปประเทศเกาหลีเนี่ยเขาจะมีโสมสามปีสองปี
อา
งาดำเราก็คัดมาอย่างนั้นครับไม่ใช่ไปเอางาไอ้นู่นไอ้นี่ที่กองที่ขายที่นู่นเอามาสกัดเย็นไม่ใช่ครับ
ครับ อา
งาเราต้อง
มันก็มีที่มาที่ไปเหมือนกัน
ที่มาที่ไปลึกซึ้งมากกว่านั้นผมไม่สามารถอธิบายได้เยอะเพราะคู่ต่อสู้เขาจ้องจะไปผลิตเหมือนผมครับ
เออ ครับ อ๋อ
งาดำในเซเว่นก็มีที่ไหนก็มีดีหมดครับ
ครับ ครับ
ดีทั้งหมดแต่ผลลัพธ์
อืม วัดกันที่ผลลัพธ์
วัดกันที่ผลลัพธ์คุณอั๋นเคยทานก๋วยเตี๋ยวรังสิตไหมครับชามละห้า
ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมครับ?
ห้าบาท
ครับ
สิบบาท
อา
ผมไปสยามพารากอนสามร้อยบาททำไมคนเข้าแถวกันซื้อล่ะครับ
เออ ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตก็มี
ใช่ใช่ถูกด้วย
ห้า บาท ถูกด้วยแต่นี่ สามร้อย
ใช่ทำไมคนเขาซื้อล่ะครับก็เหมือนของผมเนี่ยที่อยู่ได้ทุกวันเพราะคนลูกค้าบริโภคแล้วซื้อซ้ำมันเห็นผลจริงๆครับ
อืม ครับ
อ่าอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนตัวผมเองเอาเป็นหลักเลย
อา
เมื่อก่อนผมว่าผมน่าจะแก่กว่านี้ไปเยอะแล้วนะตั้งแต่ทานงาดำวันละสิบเม็ด
<laughs> วันละ สิบ เม็ด
ใช่ครับสิบเม็ด
เหมือนทานยาเลยนะ <chuckles>
ครับสิบเม็ดแล้วผมทานก็ผมไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรมาทุกอย่างดีหมดครับ
ไม่มีอะไร หมายถึงว่าระบบพ
คอเลสเตอรอลยิ่งดีทุกอย่างดีหมดที่แรกผมก็กลัวเหมือนคุณอ่านว่าแหละครับ
ครับ
กลัวว่าเอ๊ะน้ำมันน้ำมันนี่ผมก็มาดูเครื่องบินเนี่ยครับมันใช้ถ่านหรือใช้น้ำมันครับ
<chuckles> น้ำมัน <laughs>
น้ำมันนะครับแล้วเราบริโภคทุกวันเนี่ยให้เราไปซื้อกระทะที่เขาเรียกกระทะอะไรนะ
เทฟลอนอะไรที่เออ
เทฟลอนไปเจียวไข่อร่อยไหม
มันก็
ไม่มีทางหรอกครับยังไงก็ไม่อร่อยเหมือนน้ำมันแล้วเรากินน้ำมันมาตั้งแต่เด็ก
มันไม่มีรสชาตินะ <chuckles> อืม ครับ
ถูกไหมครับแล้วปู่ย่าตายายผมเนี่ยเขาก็ทานงาดำแต่เขาต้องไปคั่ว
ครับ อืม
อะไรที่มันคั่วแล้วผ่านความร้อนเนี่ยเขาบอกว่ามันเสื่อม
อืม
มันเสื่อมผมไม่รู้หรอกครับผมไม่มีความรู้ขนาดนั้นแต่ผมรู้แต่ว่าผมกินแล้วเนี่ยผมได้ประโยชน์มาก
งาดำเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเพิ่ง เพิ่งเริ่ม
ครับ
ของแซฟนี่เปิดมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยไหมครับ?
เริ่มแรกเลยครับแล้วผมกินมาก่อนครับ
อืม
ผมกินมาก่อนที่ผมจะทำครับ
อืม
แล้วผมไม่ได้ไปเอาที่ไหนมาเลย
อืม
ผมผลิตเองนะครับจ้างโรงงานผลิตแล้วผมไปดูแปลงที่เขาปลูก
อา อา
ผมไปดูมาละเอียดยิบเลยครับ
อืม
ตั้งกับห้ามใส่สารที่กันอะไรที่พื้นดินปลูกเนี่ยผมดูมาละเอียดยิบ
สารเคมี
ของเรามีเฉพาะที่เลยครับที่เราเอามาครับ
อืม ครับ
ครับประมาณนี้ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสูตรเฉพาะของเราเลย
สูตรเฉพาะเลยงาดำครับ
ครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านประธานฝากถึงผู้บริโภคหรือว่าท่านที่กำลังลังเลสงสัยอยู่ว่า
ใช่ครับ
เอ๊ะ กินน้ำมันงาแล้วเนี่ยมันจะมีผลเอฟเฟกต์ต่อร่างกายในระยะยาวหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับผมดูดูคนที่เขาทานกันตอนนี้ครับอายุเก้าสิบทาน งาดำของผมมาสี่ปีตั้งแต่ผมเปิดมาทุกวันนี้ยังแข็งแรงสุขภาพดี บางคนนะครับกินแล้วผมดำขึ้น
อื
อ่าผมกล้าการันตีได้ว่างาดำของเราเนี่ยมันมี
ม
มันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากกว่างาดำของยี่ห้อหลายๆยี่ห้อแต่ผมไม่กล้าบอกเพราะผมยังมีส่วนอื่นที่อยู่ในนี้ด้วยครับ
ครับ อืม ไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะงาดำอย่างเดียว
ใช่ครับมันมีมันมีวิวัฒนาการมากกว่านี้ครับ
อือฮึ
อ่ะผมถามคุณอั๋นว่าทำไมถึงว่ามันก็มันงาดำเหมือนกันแหละ
อา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ครับ
คุณอั๋นไปดูนะครับสมมุติว่าเราจะไปกินผลไม้เนี่ยสักอย่างหนึ่งเนี่ยในท้องตลาดเนี่ย
อา
เอาไม่ต้องมากเอาองุ่น
ครับ
มันวางอยู่เนี่ยกิโลละห้าบาท
อากิโลละ
ถูกไหมครับห้าบาทพอขึ้นไปห้างหน่อย
ห้าบาท ครับ
เป็นสิบบาท
อา
พอเอาของมาลองหน่อยเป็นยี่สิบบาท
ครับ
ไปใส่ช่อสวยๆขายห้าสิบบาททั้งทั้งที่องุ่นเหมือนกันถูกไหมครับแต่ของผมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
อา อา
ของผมมันมีเหนือกว่านั้นครับ
อะฮะ
เพราะว่าผมผมคิดว่าเรานะครับเป็นชาวพุทธ
ครับ
ผมเชื่อเรื่องนี้ครับบุญบาปนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่ผมทำตรงนี้ครับ
ครับ
ผมใช้พลังของพุทธคุณ
อืม
นะครับมีการทำที่เหนือกว่าธรรมชาติใครได้กินงาดำผมไปแล้วสุขภาพดี
อา ครับ
ครับและมีรายได้
อืมและที่สำคัญต้องมีรายได้
ครับ